ท่านผู้ชมครับผู้เฒ่าพาพ่อเที่ยวเหนือ ตอนนี้มุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านกาฬสินธุ์ลงจากอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ถึงอำเภอคอนสารแวะทานข้าวเที่ยงกันที่ คอนสารฟาร์มสเตย์ ไปชมข้างในกันครับ บริเวณร้านอาหารข้างหน้านะครับ ก็เป็นโต๊ะไม้ธรรมดา น่าสนใจก็คือทะลุออกมาด้านหลังร้าน อืมนี่มุมนี้ครับท่านผู้ชม หน้าเป็นน้ำหลังเป็นภูเขาถูกต้องตามหลักของตำราจีนนะครับบ้านสวนอสินชัยฟาร์มสเตย์ นี่ครับการจัดร้านก็เป็นแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ บ้านที่อยู่ข้างหน้าเป็นบ้านไม้ สองชั้น เป็นบันไดไม้เดินเข้าไปนะครับแล้วก็มีหอคอยอยู่ด้านหลัง เราจะเข้าไปดูบรรยากาศแล้วก็ขึ้นหอคอยกัน ข้างสะพานไม้ตรงนี้ก็มีคำคมเตือนสติก้าวทีละก้าวกินข้าวทีละคำพอเมื่อไหร่มีความสุขเมื่อนั้น สุดยอด คำคม ชีวิตที่แตกต่างพอเมื่อไหร่มีความสุขเมื่อนั้นเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำบ้านสวนอสินชัยฟาร์มสเตย์ ป้ายเตือนสติ บรรดาบุรุษนะครับ บ้านเมียหลวง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร บ้านเมียน้อย สี่ กิโลเมตร บ้านกิ๊ก สอง กิโลเมตร บ้านสวนอสินชัย ศูนย์ กิโลเมตร <laughs> ที่บ่อน้ำก็เลี้ยงปลาด้วย นี่ครับ ปลาเยอะเลยครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นปลานิลปลาไนนะครับเยอะเยอะเยอะ อาคารหอคอยตัวนี้สร้างเป็นสามชั้นเลยครับนี่ครับ ขึ้นไปบนหอคอยดูบรรยากาศโดยทั่วไปของทางร้านนะครับ มองกลับไปทางหน้าร้านครับตรงนี้ อืม แจ๋ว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 ครับ คอนสารโฮมสเตย์ ข้างหลังก็เป็นภูเขา วิวดีมากครับท่านผู้ชม อ่ามาดูอาหารเที่ยงประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่คอนสารฟาร์มสเตย์ โอ้อันนี้คือต้นตำรับของทางร้านเลยนะครับ เป็น signature ก็ว่าได้คือนึ่งปลานะครับ มาครับทานข้าวเที่ยงด้วยกันครับ นะครับนึ่งปลา ตำไทย อ่ากับข้าวเหนียว ลองชิมดู นี่ ปลานะครับ นี่ครับ จิ้มแจ่วคำโตๆ อืม อร่อยครับ อืมขอบคุณครับ เนื้อซุป หมูแดดเดียว